สบายดีในคลิปวีดีโอนี้เขาจะมาแนะนำวิธีการฝากถอนของโลเกอร์ก่อนอื่นไม่ให้ล็อกอินเข้าในแอปหรือว่าล็อกอินเข้าหน้าของบัญชีสมาสิกเลยพราะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เนาะถ้าไทีผ่ว่ายังมีโบนัสเกินฝากให้เลือกโกดเอาโบนัสเงินฝากก่อนเพราะว่าเวลาาฝากเงินเข้าไปเขาจะได้โบนัสพร้อม โอเคพอเลือกไอเดีทรดที่ว่าต้องการฝากเงินเข้าไปได้แล้วให้มากดโต๊สามขีดครั้งเทิงนี้เลยหรือว่าจะเลือกกดคําว่าฝากเงินก็ไดคือการเดอิอบนปุ่มสีเขียวฮันแต่ว่าสําหรับใครที่บมั่นใจเมนสามารถกดเข้าพื้นที่สมาชิกกระไดคือกันโอเคพอกดฝากเงินเข้าไปแล้วมันจะเด้งเข้ามาหน้าแบบนี้สําหรับใครที่ว่ามีเหรียญในใบเน้นและอยากฝากถอนผ่านใบเน้นก็ได้คือการเดอิอแต่ส่วนหลายเมนเฮาจะนิยมฝากถอนเป็นเงินกีบเนาะ ก็คือจะฝากถอนผ่านโมบายแบง i ์งนี่เลยเดีย๋ยวเขาจะมาเลือกอาฝากถอนผ่านโมบายแบงค์งเพราะว่าเงินเข้าไวที่สุดแล้วเนาะบกเกินหนึ่งสมงองพอกดแล้วมันจะดิ้งเข้ามานะแบบนี้เนาะให้กดคำวา่าโตไปเลยโอเคพอมันเข้ามานะแบบนี้ถ้าว่าใครที่มีเวลาแนะนำว่าให้อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนกน่อน ตัวนี้จะฝากขั้นต่ำแมนส1สิเอ็ดเหรียญเออโอเคสาหรับสกุลเงินที่ว่าเขาจะฝากเขาในการเทรดเนาะเขาจะเลือกฝากเป็นเงินกีบเขาก็มาติ๊กเอากีบตัวนี้สําหรับคันต่ำแมนส1ิเอดเหรียญเนาะเขาก็มาใส่สาสิบอดหรือว่าเขาจะใส่เป็นสาสสองให้มันเหลือไปเลยก็ได้เด้อส่วนหลายแล้วเขาจะมาใส่เป็น US เลยเนาะว่าเขาอยากฝากเขาเท่าไหร่ประมาณสาสิบสองเหรียญโบรหรือว่าส0สิ สามโบสิมันจะให้มันเกินไปน้อยหนึ่งแล้วถ้าว่ามันหลุดมันก็นจะขึ้นเป็นสีแดงถ้าเป็นแบบนี้เนาะแสดงว่าโบได้เถ่อเขาต้องใส่ให้มันเกินประมาณ32มสิบสองมมันจึงจะได้เนาะถ้าว่ามันขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าโอเคได้แล้วพอใส่แล้วมันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าได้แล้วเขาก็มากดติ๊กบนนี้ก่อนเนาะแล้วก็กดฝากเงิน คนอื่นเม้นต้องเลืออบัญชีธนาคารก่อนว่าเขาจะเอาธนาคารใดฝากเขาเนะาะทำบ่เลือกมันก็นจะได้ตัวนี้เาจะใส่เป็นการค่าก็เลือกเป็นการค่าไป กดสําเร็จแล้วให้กดฝากเงินแล้วมันจะเด้งมาในแบบนี้มันจะถามอีกเนาะว่าเขาต้องการฝากเงินเข้า ID Trade ตัวนี้เทโบถ้าว่าเขาต้องการฝากเขาก็กดยืนยันไปแล้วมันจะขึ้นเป็น QR, ให้เขาสแกนจ่ายเงินเนาะในอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเนาะถ้าว่าอยากให้เงินเข้าบัญชีไว้ก็คือเวลาที่เขาอุ่นเงินแล้วเขาจะใส่คําอธิบายแนะนําให้ใส่เป็นค่าเครื่องและอีกอย่างหนึ่งก็คือจํานวนเงินก็ต้องตรงตามที่ว่าเขาฝากในระบบเนาะก็คือสมมติตัวนี้เนาะหกแสนเก้าสิบเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบหกกีบเนาะก็ต้องตรงตามนี้เปะ๊ปะเลยห้ามเหลือห้ามหลุดเนาะก็ต้องใส่ตามนี้ให้ ให้มันตรงกันเงินจะได้เข้าไว้วเวลาโอนแล้วเขาก็ต้องแคปบินเอาไว้เด้อเพื่อเงินเข้าซาเขาจะได้แจ้งหาซัพพอร์ตโอเคเมื่อกี้ก็คือวิธีการฝากเงินเข้าไปในบัญชีเทรดตัวนี้จะเป็นวิธีการถอนเนาะเดี๋ยวจะมาแนะนำเขาๆอันนี้เป็นบัญชีที่ว่าบบได้มีเงินหรือมีเหรียญอีย่างอยู่ในเด้อก็คือเขาฝากส่งทางใดเขาต้องถอนออกส่งทางนั้นเนาะก็คือจะเป็นส่งทางโมบายแบงกิ้งคือเก่าอันนี้จะมาเลือก ธนาคารก่อนก็คือการค่าตัวนี้ต้องมาใส่เลขบัญชีของธนาคารของเขาพอเขาใส่เลขบัญชีแล้วเขาก็มาใส่จานวนที่ว่าเขาต้องการถอนการฝากถอนคันต่ำก็จะคล้ายๆกันเลยตัวนี้จะเป็น6 70, กแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะสำหรับคันต่ำในการถอนก็คือถ้าวายากใส่เป็นเหรียญก็ใส่ได้เลยหรือว่าสําหรับใครที่ว่าอยากถอนเป็นกีบแบบจานวน ครบถวนหนึ่งล้านกีบโบก็สามารถมาใส่เป็นกีบก็ได้หรือว่าจะถอนเป็นเหรียญก็ได้คือการคาเจ้าจะมาไล่เป็นกีบให้เขาฟังพอเลือกจำนวนที่วัดตัวเองต้องการถอนได้แล้วกับกดห้องขอไปเลยแล้วมันจะขึ้นเป็นบินสีขาวให้เขาตัวนั้นแมนแนะนำว่าให้แคบเอาไว้เวลาเงินเขาซาเขาจะได้ทรงหาซัพพอร์ตให้้าเจ้าช่วยกดสอบให้